โอ้ โอ้ตัวไผ่เป็นตึงเลย
วันเจ้าติ้งแน่หนูขึ้น
มดแดงกินทำพี่น้อง
<laughs> ความแล้วเนาะ โอ้ยเสียดาย
แต่ก็อยาก
บ่าวใหม่ยูทูบเบอร์และนักต่อเบอร์ต้นของเรื่องซิตี้สนใจติดต่อโฆษณาโทรมาได้ที่บ่าวใหม่โทรศัพท์ศูนย์สองศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสี่เก้าห้าศูนย์เจ็ด
สบายพ่อแม่พี่น้องปองปายเพื่อนสุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่อีกเช่นเคยนะทุกคน หลังจากไปลงคลิปที่ห้ามื้อแล้วก็ มาถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็น ฝนตกเนาะหลังจากวานเมื่อคืนนี้ก็เด้ มื้อนี้ก็มันสิตกอีกเนาะทุกคนนี่ โอ้ โอเคทุกคน ตามที่คลิปที่เราเว้าก่อนหน้านี้เนาะ ฝนตกไหมเราก็สิพาทุกคนไป เบิ่งไข่มดแดงคือเก่าเนาะ ว่า มันสิตึงคือเขาเว้าบ่หั้นนะ ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนไปคนเดียวคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ เอากระยังกับ กับมีดเนาะไปแย่ สิพาเลาะตามป่าตามห้วยนี่ล่ะทุกคนเลย ที่สำคัญเนี่ยสิเลาะตามห้องเนาะห้องห้วยตามห้อง มันว่า เนี่ยว่าเสิร์ชนี่ บีสั่งก็เราใส่เสื้อปีน โอ้ยยากมัน เดี๋ยวเนาะทุกคน ไป ตอนนี้ก็ มาฮอดห้วยละ ตอนหน้าละทุกคนห้วยตามม่องนี่ละ มาคนเดียวเนาะมื้อนี้ก็ได้ ฝนตกไหม นี่เนาะหญ้าก็เริ่มโป่งหมดละ อ่ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เราสิได้จักห้างเนาะทุกคน เราสิ ได้หลายส่ำใดหั้นนะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เก่าเนาะมาคนเดียวมื้อนี้ก็ จะแวบ เอ้า ไปยังเนาะ <laughs> มากับเอ ซื้อขนมมากิน ขนมทงเท่าไหร่วะ
สิบสอง
ทงสิบสองพันกีบ อืม
ไฟลาบลาบ
ฮะ
อาการมัน ตกตรงนี้
เฮ็ด สิได้บ่มื้อนี้
บ่มือ
มีบ่
ฮะ ไปเด็ดผักหวานน่ะ น่ะผักหวานน่ะ
เนาะกบผักหวานกับไฟมาลาบ เนี่ยทุกคน นี่มาได้อย่างนึงก็ได้อย่างนึงนี่ ผักหวานนี่ นี่เนาะใบผักหวาน นี่นี่โอ้ เน็ตจำเง่ามันเลยบอก ผักหวานนี่โลเท่าไหร่วะ อืมไฟมาลาบ ไฟมาลาบใบเหี้ยหมดเลย เนี่ยได้ทันนี้นะทุกคน เบิดแล้วเบิดแล้ว โอเคเนาะทุกคนบ่มี แต่ก็อย่าเผาท่อเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนท้ายคลิปว่ามันสิได้บ่ ตอนนี้กำลังสิเป็นพิกัดไปทางไม้เนาะสิไปทาง ห้วยทรายเก่าที่เราถ่าย ไปทางหากอนนั่นเนาะทุกคน อย่าใช้เบรกขับรถเนาะ โอ้มืดฝนกะ เขาท่าแล้วนะเขาตัดไม้เกียมไว้ท่าแล้วไม้ดังคุบกะ แต่ก็ยัง เดี๋ยวใช้เบรกขับรถเนาะสิ สิได้บ่นะเป็นครั้งแรกของเพิ่น ยังขับเคยขับเป็นอยู่บ่เจ้าก็ดิ
บ่เคยขัดจักครั้ง อุ้ยไหม
หึ
อันละอันผักกระโดด
เสียผักกระโดนไปยัง
ผักกระโดดมัน นี่จ้ะ กินกับ ตำ
ลาบ
บ่กินกับตำอันนั้นกินกับตำ
จันใช้เด่นไม่มีผักจันจัน
ฮ่าฮ่า
ไป
โอ้
เอาขับดีๆนะเฮ้ย ยกล้อนะ เออคักเลย น้ำมืดฝนนี่เขาท้าแล้วมืดฝนเนี่ย
เจ็บมือยันอันนั้นวะ
ปุ๊หวานเนี่ยเอาปุ๊มันเนาะทุกคน นี่ก็ทางเข้าหน้าเราคือเก่า ป่าไว้แล้วเนาะไม่นะ
ป้าไว้ให้จัง เอ้าจะบ่เอาไปแย่บ่
ตัดไหม
<laughs> เป็นหล่อห้อยหล่อขึ้นห้อยวังจังโตนคุณเนาะ
รอวางสักต้นเก้า ง่ายง่ายง่าย อ่ะเอาเป็นเลนไหมรอบเนี่ยเลนกว้าง
ไปเบิ้งบ่แถวนั้น บ่ไปเบิ้งเบิ่งหั่น บางเทื่อบางเทื่อมันมี
ไป ไฟไหม้เหรอเนี่ย
อันนะดกไหมมาให้สุก
ใช้ ใช้มาให้
ยืดถึก มาให้สุกแล้วคนกินให้ ใครก็บ่มานั่ง
อ๋อตัวมือฝน อยู่แถวปากเสปากซองนะฝนตก พายุแห้งเห็น ในสตอรี่เบาน้อยนะ เบาน้อยคนอินดี้ อยู่ปากเซ อย่าว่าบ้านเพิ่นบ้าน บ้านตังล่าง
<laughs> คือแบบล่ม ล่มปังล่าง โอ้ลืมเลี้ยวเบิ่งมาให้ เกาะนี่ละแม่เอาดอกวัน
อ๋ออีติมันนี่ก็ได้ หน่อไม้ก็อ้อฝนตกไหมนะทุกคน
โอ้เดดอนนี้หักออกกด เลาะตะข้าห้วยเอาข้านเลาะทาง
พอละ สบายดี
เป็นเบิ่งมาไม่ฟัง เลาะขึ้น
โอ้มาให้ดกกินมาให้ บ่ได้เอาปืนมานั่งเลย มีมาให้ได้ในห้วยนะ เนาะ โอ้ เตะ แม่นบ่วะ รอขึ้นบ่ นี่เนาะ สายห้วย นี่ก็สิเป็นต้นมะเดื่อทุกคน อาสิรอ อืม ตอนนั้นนี่มันสิเป็นวังเนาะทุกคนเป็น เป็นวังน้ำเป็นหยังว่าเพิ่นเว้านะ วังฟ้าไหม้ วังไฟไหม้ผ้าเนาะ เราก็สิเลาะ นำนำไปเบิ่งเลยเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสิมาเบิ่งห้างนี้เนาะ
ห้ามเฮ็ดถือข้อย
เฮ็ดจังไดวะ เท่เลยบ่
เออ เอาผ้าคุย
ได้บ่ สิมีบ่สิตึงคือเพิ่นเว้าบ่
เรามาดู
คลิปหันน่ะจอยเว้าแล้วว่ามันตึงนะ เนาะก็ลืมใส่เนี่ยก็เท่ดอก
จะบ่มีหอดแม่
โอ้ ตึงอีหลีได้
หังน้อยๆอะนะ
นี่นะ โอ
โอ้หัง้น้อยๆเด้อเฮ็ดนะ
<laughs>
<laughs> หังยาวหั่นเด้ซะ
ยาวเลย
ยาวฟาดนะ
เฮ้ย
ฟาดหั่นเด้หั่นเด้ดอนหั่น ยาวๆน้อย
เขาเอาแล้ว
ๆหยัง เอากระต่ายนะไปโต คำข้อยบ่ให้ตัดไม้ โอ้เอ้ยคว่ำสิ มันตึงมากนะคะทุกคน แต่ว่าบ่เห็นมันน้อยนึงพอมันหังน้อย
มาเลยมาเบิ่งห่างที่สอง
สองครั้งที่สอง นี่
ห่างนี้เฮ็ดจังได๋ห่างนี้
เฮ็ดเบิดเก่าแล้ว เออ สั้นกะซิดง่ามันเอาลงมาเบิดห้างเลย มีอยู่บ่
มีแต่เจ้หังนี่
พอพอฉัน มันกำลังเติบโต ไปหาตัด นี่เจออีกแล้ว ไป <laughs> ตาบ่มีเด้
มี
บ่มีหอดแม่
มีไหน นี่นี่เห็นเบิ่งห่างนี่ทุกคน นี่เอา ยังน้อยอยู่
<laughs> เอาไม้มา
อ่า
<laughs> ความแล้วเนาะ โอ้ยเสียดาย
แต่ก็ยังพลาดเลย
เจ้าอะนะไม่เห็นความนะ ความกับดบมันยังเก็บกับมันพละเก็บได้แบบนี้นะ โอ
อ๋อ้
นี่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 มันความเนาะ <laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอด วัง วังไฟไม้ผ้าเนาะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มีอันดึงปิ้ง เล่าดูตำนานไฟไม้ผ้านะ อาแลทุกคนตอนนี้ก็มาเจอหางใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวสีเซน เซนใหม่สีแย่ให้เบิ่งเนาะ เฮ้ยมันเตะ
คำเบ๊ะฮะอันนั้นมัน
อ่ะ กระตาละสิบ่ข้ามอีนะ
ห้ามเฮ็ดความ
วะ จุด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 
ถึงบ่
ว่ามันตะกะตาค่ำแล้วหรอก
ไม่จะตัดไม้ตัวไม้ให้เจ้ากะ ทำเอาใส่กระย่างหันเกี้ยวเขาอี เอาลงมาก่อน มืดบ่เห็นเจ้าไหม ว้าตกปุกปักปุกปักลงมาใส่ โอ้ยบ่สมห่างไงก็ดอก สั้นแห่งหลาย แย่เข้ากลางอันนั้นมันหัน แย่เข้ากลางทางมัน จะนั้นก็สิมีคนคอมเมนต์ว่า เขาเจ้าเป็นเจ้าคือบ่แย่เอง เจ้าคือบ่โพเจ้าบันนั้นแหละ <laughs>
ได้ หมดแล้วแล้ว
เออหมดแล้วมาลงมา โอ้ อะกูย
น้อยบ่
ใครน้อยมีแต่เมบุรี ไม่สมห้างใหญ่เลย ถึงหมอคำว่าถึงขึ้นมาดอกนี้ ห่างน้อยเนาะทุกคน
เจออีกแล้ว เดี๋ยว เจอวะ
เออรอบนี้นะโต้งคักเลย
โอ้ยบ่ใหญ่
ใครน้อย โอ้ละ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  มันก็ลงมาอยู่เลย เดี๋ยวไม่ตัวไหนงามให้เดี๋ยวเห็นบ่ ดอนลุ่มนี่ ลองแย่เบิ่ง มีแต่แม่ ลงมา นะแย่ห่างน้อยดอนลุ่มนี่นะ ฝนก็ตกเนาะ <laughs> บ่มี ลงมา
บ่ได้ซ้ำ
โอ้ฮะนะ หังไง
สูง
ฮันเนโตหันก็มี
เธอมีดู
ไม่เจ้าขึ้นบักไหม มัน โอ้ย นี่ <laughs>
มีบ่น้อโอ้ยไปตาหัก
คุย
น้อย
ว้าวมีเสยฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นเมบลี ก็คุยเบิดแล้วมั้ยเอาเม็ดคุย มีแต่ไข่น้อย กิน <laughs> มีบ่โอ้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 มีเสย เสียโดย
<laughs>
<laughs>
หมูแดงกินทำพี่น้อง ละคลิปนี้ลงทุนคลิปซูมเลย โอ้ โอ้ตัวไข่เป็นตึงเลย
ไม่เจ้าติ้งแน่หนูขึ้นตีนเจ้านะ
โอ้
ยังห่างอยู่พันแบบ
ทางไหน
ไม่ไม่ยังละ
อืมไข่เน้นๆเลยทางนี้
ว่าหนักอย่างซ้ำนะ ทางสุขมันเตะและ เดี๋ยวดูดูดูอย่าพา เตะและ
ได้ทาง
เตะและ
โอ้มีทางนี่ เตะแล้ว
เสียดายด้วยเนาะทางตัวเราที่ได้ค่ะ ว่ามันกำอยู่ดอกไม้ในพื้นค่ะ แต่ว่ามันตกมาเป็นก้อนนะ
กำขาวอยู่โอ้เดี๋ยวพ่อห่างไหม ห่างนี่ก็สิคอยจบเพลงเท่านี้เห็นเด้ ได้ได้หลายกว่าเก่าบ่
ได้อยู
ได้อ่ยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เจอห่างใหญ่อีกแล้ว
ถือเอาทั้งสองงา
เฮ้ย
ถือ
แต่แต่ละ
โอ้โหมันสิแตะ
เดี๋ยวเบิ่งหมอมาลุ้นเบิ่งกันผ่าน ผ่าน
<laughs> ก็ขอคนจ้ะว่ะ
ใจ
มีแต่มีแต่แม่น้อย
อ๋อแต่ไม่รู้
มีแต่กันแม่
บ่มีเลย
แต่ บุตรี มีแต่ใครบุตรีโอ้หันเอาไม้ยึงขึ้นมา
โก้ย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 
เอาไม้หันนั้นยึงนะ <laughs>
อ่าละฮะตอนนี้กับทุกคน พี่เนาะนี่ก็จะเป็นวังสังโตนเนาะ โอ้เป็นวังใหญ่เลย เป็น เลิกบ่น้ำเลยนี่
รถมัน
ตุ้ม เป็นแหล่งทำมาหากินเนาะ
เลิกบันบ่ได้เคยแห้ง
มุดป่าเนาะเป็นตาได้ นี่เนาะทุกคน
เฮ้ยนะปลากินไหม
ปลาใหญ่บ่
ปลากิน
โอ้
เราจะมาเกลือปลากันนะทุกคน อุ้ยตัวน้อยเลย
เอ้ยตัวใหญ่ เฮ้ย น้ำนี่เป็นบ่อนที่บ่แห้งจักเทื่อบ่อนที่ ไข่แล้งไข่ฝนบ่
แม่
นี่วังสังโตนเราเนาะ อ่ะโอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับไผเบิ่งคลิปนี้จบ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์ไว้ให้บ่าวใหม่เด้อเนาะทุกคน คลิปหน้าสิไปการอึ้ง
ไม่พักหนา นะ
คลิปหน้าสิไปการอึ้งฝากกดติดตามไว้เด้อเนาะทุกคน แล้วพ้อกันคลิปใหม่ เกือบปะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่เนาะทุกคน ส่งผมก็โอ้ย โอเคแล้วปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ปิดคลิป จ้อย